สรุปดวงของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงวันที่1ถึง15 ตุลาคมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับจะมีความวุ่นวายปวดหัวต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะครับ งานที่เกี่ยวกับพันธสัญญาที่มันไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ยจะทำให้ปวดหัวอยู่เสมอ ต้องระวังความเสียหายในเรื่องของงานให้ดีๆเพราะว่าดาวพระอังคารได้เกณฑ์พินทุบาทของลัคนาราศีกุมนะครับจะมีความเสียหายในเรื่องของงาน รวมไปถึงคนที่เด็กกว่าคนที่เป็นลูกจ้างลูกน้องเราเนี่ยอาจส่งให้เราเนี่ยมีความเสียหายได้ใช้งานอะไรเขาต้องเช็คดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาต่างๆเช็คให้ละเอียดหลายๆรอบนะครับ รวมไปถึงช่วงนี้เนี่ยระวังมีปัญหาจุกจิกกับคนที่แก่กว่าเนื่องจากดาวพระพฤหัสโคจรเข้าวินาศนะครับ จะทำให้ขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้จะยากมากๆเลยผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเราเท่าไหร่นะครับและสำหรับคนที่มองว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจในช่วงนี้นะครับผมไม่แนะนำนะครับ ให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่มทำนะ ส่วนข่าวดีในเรื่องของงานนะครับเอกสารสัญญาเนี่ย ในเรื่องของการเจรจาต่างๆนะครับหลังวันที่12เป็นต้นไปเนี่ยจะขยับดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะครับให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ชื่นใจกันนั่นเองครับ และในเรื่องของการเงินนะครับช่วงระยะนี้รายจ่ายเนี่ยผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะครับ มาเต็มเยอะแยะไปหมดนะครับระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมอสังหาริมทรัพย์ให้ดีๆนะครับเรื่องนี้แนะนำให้เตรียมเงินรอไว้เลยนะครับ ระยะนี้การเงินเนี่ยคล่องตัวมากก็คือเข้าเร็วออกเร็วนั่นเองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เลยไม่มีเก็บนั่นเองนะฮะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะเจอคู่จากออนไลน์ได้นะครับและในส่วนของคนที่มีคู่เป็นช่วงที่ต้องห่างกับคู่รวมไปถึงต้องระวังว่าคู่ของเราจะป่วยได้ด้วยนะครับ และในส่วนของดวงครึ่งเดือนหลังตุลาคมจะเป็นยังไงชาวลัคนาราศีกุมมาติดตามกันด้วยนะครับ